โดนกับเขาอีกคู่ หมาก คิม กับข่าวคู่รักดาราซุ่มเลิกกัน ตกเป็นหนึ่งในแคนดิเดตถูกโยงกับเขาอีกคู่สำหรับหมากปริญและคิม คิมเบอร์ลี่ เรื่องเกิดจากเพจดังเจ๊มอย108 มาปล่อยคำใบ้ว่าจะมีคู่รักดาราเลิกกันช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้หลายคนต่างก็เดากันไปต่างๆนานาว่าเป็นคู่ไหนบ้าง ซึ่งดูเหมือนว่าคู่ที่ถูกชี้เป้าหนักมากที่สุดจะเป็นรักตัวท็อปของวงการ ทั้งเบลล่า เวียร์ ณเดชน์ ญาญ่า รวมทั้งหมากคิมด้วยเช่นกัน แต่ล่าสุดหมากขอสยบทุกข่าวเมาท์ด้วยการลงรูปหวานกับแฟนสาวคิมเบอร์ลี่แบบแก้มแนบชิดกันน่ารักน่ารักพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Smell good งานนี้ความหวานหอมของทั้งคู่ทำเอาเพื่อนๆ พี่ๆในวงการ และแฟนคลับคอมเมนต์แซวพร้อมส่งหัวใจให้รัวๆ